What's your vision?
แมงเม่าออกค่ะมื้อนี้ค่ะ แมงเม่าน้อยบ่แม่นแมงเม่าใหญ่เลยค่ะ ฝนตกค่ะเมื่อมื้อนี้ฝนตก แต่โบราณเพิ่นบอกว่าถ้าแมงเม่าออกนี่ฝนสิเริ่มมาเลยค่ะฝนเริ่มสิเออสิมีพายุมาเนาะค่ะเนาะฝนสิเริ่มตกเลยมีพายุมา นี่รถไฟหน้าบ้านค่ะ โอ้เจ้านายมาพร้อมค่ะ เจ้านายตุกเร มารอกินแมงเม่านะคะเนาะ น้องมิวสิ ไปบ้านแม่ลอยเนาะค่ะเนาะญาติพี่น้องกันซาลาเซลอยู่พุ่นค่ะหมูพุ่นก็มีมาค่ะตรงนี้จุ่มคุมจุ่มคุมจุ่มคุมอยู่แมงเม่ายิบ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 อยู่ ทางหน้านี่ก็มีค่ะพี่น้อง <laughs> ต้องไปดูไฟ นู่นนะคะไฟอยู่ทางถนนพุ่นอันนั้นก็เยอะคือกันค่ะวันนี้แมงเม่าออก โซดาก็ตามหลังค่ะตามหลังแหน่พอแล้ว <laughs> ขวดแต่บ่ได้ออกไงมิว <laughs> ไปรออยู่ข้างหน้าแล้วมิว ไปรออยู่ข้างหน้าแล้วไปบ้านแม่ลอยค่ะแป๊บหนึ่ง โอ้แมงเม่าน้อยนะเนี่ย <coughs> ถ้าแมงเม่า แถวนี้เพิ่นบ่กินกันค่ะ โอ้ พระมหาเลยค่ะพี่มหาพระมหาพี่มหา แมงเม่า ถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ยโอเคเลยค่ะเนี่ยถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ย นี่มันตัวน้อยเนาะค่ะเนาะ ร้ายนึงค่ะมึงนะ เอ้ย ถ้าเป็นยุงนี่เป็นโอ้โหหามคนได้เลยค่ะเนี่ยเป็นยุงเนี่ย มันนี่แมงเม่าออก น้องมิว ค่ะบ้านน้องมิวอยู่พุ่นทางเทิงพุ่นค่ะ ไปพุ่น แถวอีสานเป็นไดค่ะแถวกรุงเทพเนาะค่ะแถวเมืองนอกพร้อมนะคะแต่แถวเหนือนี่ตกสองมือแล้วค่ะเนี่ยตกเรียนกันเนาะค่ะเนาะ เอ๊ะน้องมิว ค่ะนี่เบิ่งแมงจีนูนค่ะมึงไงแมงจีนูนใหญ่นะคะมึงไง พี่น้อง โอ้โอ้เจ็บแมงจีนูนใหญ่ค่ะพี่น้องมึงไง ตุ๊ปุอยู่ แมงจีนูนใหญ่ ถ้าได้ประมาณนี้สักประมาณสักสิบตัวนี่ก็ขัวกินได้นะคะเนาะ
นี่เขาไม่คั่วกินกันนะหนู
เดี๋ยวค่ะ กินแต่ตัวน้อยๆตัวใหญ่เป็นบุกินค่ะโอ้แถวอีสานแถว งับงับงับเลยนะคะเนาะ ปล่อยค่ะ มีตัวเดียวหนึ่งพวกกินค่ะ ตัวมันใหญ่หนึ่ง โซดา เมทำเป็นกินกินไม่ได้แต่มันจะยุบดังเจ้าของน่ะนะแพนด้า <laughs> ตกใจ แพนด้าตกใจเลย <laughs> แดงค่ะ ไหวเขามา <laughs> โซดา <laughs> ตกใจ แพนด้ายังไม่พอยังไม่พอตกใจอีก ตกใจนี่เหรอ แดงสีเขามาค่ะแบบ ก็เลยแบบ <laughs> ไม่ได้เขามาค่ะแบบเพราะว่า แดงนอนอยู่ข้างนอกนะคะเนาะ เพราะถ้าเขามาแล้วสิแบบกลางคืนมาแบบขี้ข้านมาเปิดให้นะคะขี้ข้านเปิดประตูให้ออกไปนะ เลยนั่นแต่กลางวันนี่เปิดให้เขามาอยู่ค่ะแต่กลางคืนนี่กลัวแบบแดงมัน ห้องอยากออกนะคะก็เลยไม่เอาเข้ามาแพนด้าเป็นยังงึ้งงึ้งงั้น <laughs> เป็นยังเอา เอา นี่ นี่นี่ นี่ แพนด้าค่ะแพนด้าตัวสีขาวค่ะลายดำอ่ะ สีขาวสีดำนะคะเนาะ ตกใจค่ะตกใจแมงจีนูน <laughs> ตัวมันใหญ่นะคะมันเป็นตัวน้อย นี่ นี่ แพนด้า คบมันดิแพนด้าคบดิ บุกล้าคบนะน่ะ <laughs> หมานี่บ่ค่อยนั่นนะคะบ่ค่อยกินแมงค่ะหมาพันธุ์นี้บ่กินแมงแต่หมักหยกนะคะเนาะหมักหยก แมงบ่กิน ไปแล้วค่ะ ค่ะอยู่นี่ก็มีพร้อมนะคะมึงนะ อืมเขียดเขียดหัวแหลมหรือเขียดอีหยังเพิ่นเอิ้น
เขียดตะปาบ
อืมเขียดตะปาด พี่น้อง ขึ้นมาค่ะ
ก็มารอกินแมงเม่า
มารอกินแมงเม่านะคะเนาะ แมงเม่าออกไล่เลยค่ะแต่อยู่ทางล่างบ่มีเลยค่ะอยู่ตาม ร้านค้าเนาะมิวเนาะไม่มีเลยอยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ มีแต่ทางที่นะคะทางเทิงอ่ะใกล้ป่าเนาะค่ะเนาะ